สวัสดีครับ ที่เห็นนี้ก็คือกล่อง Android ที วี Box ของ kjrmax นะครับ ถือเป็นกล่อง Android ที วี Box ที่ทุกบ้านควรมี กล่อง Android ที วี Box ของ kjrmax นะครับ แค่เชื่อมต่อ Wi-Fi ก็สามารถดูทีวีดิจิตอลทีวีฟรีได้เลย ดู YouTube ได้ ดูย้อนหลังได้ ร้องคาราโอเกะก็ได้นะครับ เข้าเว็บไซต์ดูหนังดูบอลผ่านเว็บได้เลย ที่สำคัญกล่องซื้อครั้งเดียวไม่มีรายเดือน ซื้อครั้งเดียวจบ แค่เชื่อม Wi-Fi ไม่ต้องติดจานติดเสาอากาศนะครับ เรามาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่าครับ ว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง แกะออกมาแล้วเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้ตัวกล่องนะครับ เป็นกล่อง Android ที วี Box ขนาดเล็กกระทัดรัดไม่ใหญ่มาก น้ำหนักเบาครับ ได้มาใหม่สดๆร้อนๆ ก็แกะพลาสติกออกก่อนนะครับ พอร์ตต่างๆนะครับเขาก็จะมีมาให้หลากหลายเนาะนะครับเอ่อเท่าที่ใช้งานจริงๆ ก็จะมีพวกพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะเสียบสายแลนนะครับของอินเทอร์เน็ตที่บ้านเราก็จะมีพอร์ตสำหรับเสียบสายแลนมาให้อยู่นะครับ อุปกรณ์อื่นๆที่เขามีมาให้นะครับ เรามาดูกันทีละอันนะครับ ก็อันแรกก็จะเป็นสายอะแดปเตอร์นะครับ ต่อไปสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เขาให้มาหนึ่งเส้น มีรีโมทมาให้หนึ่งตัวนะครับ แบตเตอรี่ก็ใช้ประเภท สาม เอ สองก้อน คู่มือที่เขามีมาให้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานภาษาอังกฤษเรามาดูที่การใช้งานกันดูกันนะครับ เชื่อมต่อได้ทั้งสายแลนแล้วก็ Wi-Fi ก็จะมีช่องเสียบอะแดปเตอร์ พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็ช่องเสียบสายแลน ต้องหาตำแหน่งวางกล่องทีวีให้พอเหมาะครับ ในที่นี้ผมจะวางไว้ข้างบนทีวีเลยนะครับสำหรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็ใช้สัญญาณของ ais Fiber อยู่นะครับ ผมจะเชื่อมต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้ากับกล่อง Android ที วี Box โดยใช้สายแลนให้ดูก่อนนะครับ เราก็ใช้สายแลนที่เชื่อมต่อจากกล่องเราเตอร์ของ ais Fiber มาเสียบที่ช่องสายแลนของกล่องทีวี จากนั้นก็เสียบอะแดปเตอร์เข้ากับปลั๊กไฟ สายสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเชื่อมต่อระหว่างกล่องทีวีกับช่องพอร์ตของทีวีครับ ที่ด้านหลังทีวีก็จะมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่นะครับ ผมจะมีอยู่สองช่อง หากทีวีที่บ้านนะครับ มีพอร์ตแบบนี้ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกับกล่อง Android ที วี ได้เลยนะครับ เราก็ทำการใช้ด้านหนึ่งของสายสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ เสียบไปที่พอร์ตได้เลย อีกด้านหนึ่งเราก็ไปเสียบที่พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ของกล่องนะครับ เรามาเปิดทีวีกันดูเลยดีกว่านะครับ ก็ใช้รีโมทของกล่อง Android ที วี นะครับ เปิดสัญญาณ มันก็จะมีไฟสีน้ำเงินนะครับ แสดงโชว์อยู่แบบนี้ จะมีตัวเลขที่เป็นนาฬิกาอยู่นะครับ นี่เป็นนาฬิกาดิจิตอลนะครับ แสดงสถานะเวลาของปัจจุบันเลย ต่อไปเราก็เปิดสัญญาณที่หน้าจอของทีวีครับ โดยใช้รีโมทของทีวีครับ จากนั้นเราก็รอสัญญาณภาพแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็รับสัญญาณทีวีมาแล้วนะครับ ผมเปิดช่องของ YouTube ให้ชมกันนะครับ การแสดงผลนะครับค่อนข้างรวดเร็ว ภาพชัดเจนครับ
Protex ปกป้องผิวอย่างเป็นธรรมชาติ ทดสอบกลีบดอกไม้กับ Protex และครีมอาบน้ำทั่วไป กลีบที่ทดสอบด้วย Protex ดูชุ่มชื้นกว่า Protex สูตรผสาน Flaxseed Oil ลดแบคทีเรียโดยไม่ทำให้ผิวแห้ง ลองเลย
เสน่ห์ปลายจวักของเบลไม่ได้มีแค่ในละคร ด้วยแม็กกี้ฝาเขียว ปรุงจานหมักก็เด็ด จานเผ็ด
ต่อไปผมจะเชื่อมต่อสัญญาณทีวีนะครับ โดยการถอดสายแลนออกนะครับ เดี๋ยวเราจะเชื่อมต่อสัญญาณโดยใช้ สัญญาณ wifi นะครับ เมื่อผมถอดสายแลนออกแล้วนะครับ ตอนนี้สัญญาณก็จะขาดหายไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อ wifi กัน การเชื่อมต่อก็เพียงแค่เราหาสัญญาณ wifi จากกล่องเราเตอร์ของเรานะครับ แล้วก็ทำการกรอก password ของ wifi ให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้สัญญาณ wifi นะครับในการเชื่อมต่อสัญญาณทีวี ดูแล้วง่ายไหมล่ะครับ ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ กล่อง Android ที วี Box ของ kjrmax ใช้งานง่ายๆครับ เพียงแค่เชื่อมต่อ wifi ก็สามารถดูทีวีดิจิตอลทีวีฟรีได้เลย กล่องซื้อครั้งเดียวครับ ไม่มีรายเดือน ซื้อครั้งเดียวจบจริงๆครับ แค่เชื่อม wifi ไม่ต้องติดจาน แล้วก็ไม่ต้องติดเสาอากาศ เราสามารถที่จะดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับ มาติดตั้งในทีวีเหมือนกับติดตั้งในมือถือได้เลยครับ การติดตั้งแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ ก็ติดตั้งผ่านแอป Do Store คือไอคอนตัวนี้ครับ หากเราต้องการดูทีวีช่องทีวีฟรีต่างๆ เราสามารถที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยครับ ชื่อแอปดูทีวี Box เราทำการ install ไปได้เลยครับ เมื่อเราติดตั้งแอปแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะดูช่องฟรีทีวีต่างๆได้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวกล่อง Android ที วี Box ของ kjrmax ในครั้งนี้ หวังว่าคงถูกอกถูกใจนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีกล่อง Android ที วี สักกล่องหนึ่ง ใครสนใจกล่องทีวีรุ่นนี้ผมจะบอกรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็จะแปะลิงก์พิกัดไว้ให้นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปชมเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ